พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทแรกเรียกว่า
ปัญญาธิกะพุทธเจ้า
จากปัญญาธิกาพุทธเจ้า วันนี้เรามาประเภทที่สอง เรียกว่าพระสัทธาธิกะพุทธเจ้า หมายถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสร้างบารมี โดยมีพระศรัทธาอันแก่กล้า กล่าวคือ พระองค์ทรงมีความปรารถนาที่จะยืดเวลาในการเข้าพระนิพพานออกไปอีก เพื่อจะได้มีเวลาในการสั่งสมบารมีให้แก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะได้มีโอกาสรวบรวมพุทธบริษัททั้งสี่ บริษัทสี่ทั้งหลาย ซึ่งมีเป็นจำนวนมาก เข้าสู่พระนิพพานได้ทีละมากๆ สำหรับพระสัทธาธิกะพุทธเจ้านั้น พระองค์ต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสม บารมีทั้งหมดสี่สิบอสงไขย มหากัปกับเศษอีกแสนมหากัป พระสัทธาธิกะพุทธเจ้าสั่งสมบารมีทั้งหมด
สี่สิบอสงไขยมหากัปกับเศษแสนมหากัป
ใช่จ้ะ นักเรียนใหม่บางคนไม่ทราบว่าบารมีมีอะไรบ้างเนี่ย นับบารมีสิบทัศที่
บารมีทั้งหลายส่งผลให้ไปนิพพาน บารมีเหล่านั้น มีมากหลายประการ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทำดี ทรงแนะวิธี สร้างบารมีทั้งสิบ ข้อหนึ่ง คือทานมันทำให้เป็นอาจิน ข้อสองคือศีลศีลดุจเกราะป้องกัน ส่วนข้อสามเนกขัมมะประพฤติพรหมจรรย์ ข้อสี่นั่งธรรมะทุกวัน ปัญญาบารมี
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบา รมีบารมีสิบทัศ
ข้อห้าคือวิริยะ แปลว่าขยันทำดี ข้อหกเจอทุกข์อย่าหนี อดทนสร้างขันติธรรม ข้อเจ็ดและข้อแปดคู่แฝดช่วยชี้ช่วยนำ สัจจะอธิษฐานย้ำนำใจให้เที่ยงตรง
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ
ข้อเก้าช่วยสร้างมิตร ด้วยจิตที่คิดเมตตา แล้วจะได้มา เมตตาบารมี ข้อสิบอุเบกขา แปลว่าวางเฉยคงที่ แม้นทุกข์หรืออาจสุขี ไม่ขอยินดีสิ่งใด
บารมีบารมีบารมีสิบทัศ บารมีบารมีบารมีสิบทัศ
อืม ถ้าจะให้แบ่งระยะเวลาในการสั่งสมบารมี ของพระสัทธาธิกะพุทธเจ้า ก็สามารถแบ่งได้เป็นสามระยะเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ดังนี้ ระยะที่หนึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมี พร้อมกับมีพระดำริ หรือทรงตั้งความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ในพระทัย โดยที่ไม่ได้เอ่ยปากบอกใคร สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้ พระองค์ต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมี ราวสิบสี่อสงไขยมหากัป สิบสี่อสงไขยมหากัป ในช่วงระยะแรกนี้ถ้าพระปัญญาธิกาพุทธเจ้าก็เจ็ดอสงไขยมหากัปถูกต้องอย่าง นี่เนาะ ระยะที่สอง เป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมี พระองค์ก็ทรงเปล่งพระวาจา หรือทรงตรัสบอก ถึงความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กับบุคคลอื่นๆได้ได้รับรู้ เพราะเมื่อพระองค์ทรงสั่งสมบารมีจนมาถึงจุดนี้ ความอาจหาญร่าเริงในมโนปณิธาน แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์ ก็จะอัดแน่นและก็เต็มเปี่ยมอยู่ภายในใจ จนทำให้พระองค์ต้องเปล่งวาจาให้แก่ผู้อื่นได้รับรู้ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่พระองค์กำลังทรงสั่งสมบารมี ให้แก่รอบยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้หรือระยะที่สองนี้นะจ๊ะ พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีอีก สิบแปดอสงไขยมหากัป นี่ นี่ช่วงที่สองจะต้องใช้ระยะเวลา
สิบแปดอสงไขยมหากัป
ถูกต้องจ้ะ ระยะที่สาม เป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมี จนได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งแรก พระองค์แรกเลยนะจ๊ะ ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วตอนนี้ ในอนาคตการ ภายภาคเบื้องหน้า พระองค์จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอย่างแน่นอน สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้ พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีอีกถึงแปดอสงไขยมหากัป กับเศษอีกแสนมหากัปอืม ถ้า อริยะที่หนึ่งกี่มหากัปนะจ๊ะ
สิบสี่มหากัปมหากัป
อ่าเปล่งวาจาระยะที่สอง
สิบแปดอสงไขยมหากัป
ได้รับพุทธพยากรณ์
แปดอสงไขยมหากัปกับเศษแสนมหากัป
ถูกต้องจ้ะ ได้ผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำนวน
หนึ่งล้านกว่าพระองค์
อ่า จ้ะหนึ่งล้านเศษหนึ่งล้านกว่าพระองค์ทีเดียวนะจ๊ะ โอ้ก็กว่าจะเกิดขึ้นแต่ละพระองค์เนี่ย มันยาวมาก แล้วก็เอายาวมากเนี่ยมาคูณที่ล้านเศษ โอ้มันก็สิยาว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  ยาวมากเลยนี่เนาะ โอ้